ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
อาม่าคะอาม่าอาม่า
อาม่าใจเย็นๆนะครับ อาม่าปลอดภัยแล้ว
แล้วนี่ว่าอยู่ที่ไหนอ่ะ
ที่นี่ร้านหมอฮวงค่ะ
อ๋อ แล้วว่ามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงอ่ะ
พี่เล้งกับหลานอาม่าอีกคนเป็นคนช่วยอาม่าไว้ครับ
หลังว่าอีกคนหนึ่ง แปลว่าอะไรอ่ะ
กล้า กล้า ลูกพ่อทรงกับนาพุดกรอง อาม่าจำนาพุดกรองได้ไหม
ลูกอาสม ลูกอาผู้กอง โตขนาดนี้แล้วเหรอ
ครับ แต่ที่จริงแล้วเรื่องมันแบบนี้ครับ ไฟไหม้เหรอ พี่เล้ง
กล้า
ช่วยยายคนนี้ก่อน
อาม่า อาม่ามาที่นี่ได้ไงอะ
พี่เล้งพายายคนนี้ออกไปก่อน
แล้วกล้าล่ะ
ไม่เป็นไรพี่ไปเถอะ
พี่เล้งอาม่านี่
นี่รีบพาอาม่าไปหาหมอฮวง
เราพี่เล้งล่ะ
กล้าติดอยู่ข้างใน ไป
พี่เล้ง
พี่เล้งกล้า มานี่ลง
พี่เล้งระวัง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเป็นไรไหมพี่ ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
พี่เล้งหนีไปเถอะ
ไม่กล้า
ฉันบอกให้หนีไป
กล้า เราจะไม่ทิ้งกัน
เรียบร้อย
ไม่ต้องพันแผลแล้วจ้ะเดี๋ยวพวกบ้านใหญ่สงสัย
ปล่อยไว้แบบนี้เดี๋ยวแผลติดเชื้อเอานะ
ทายาแล้วเดี๋ยวก็ดีขึ้น ถ้าใครถามเนี่ยฉันจะได้บอกเลยว่าโดนน้ำร้อนลวก
ตามใจนะ
หมอฮวงบอกว่าอาม่าไม่เป็นอะไรแล้ว แค่สำลักควันแล้วก็ตกใจเลยสลบไป ตอนนี้ก็แค่รอให้ฟื้น
พี่ไม่คิดเลยนะว่าป้าอิ่มจะโหดเหี้ยมถึงขั้นที่วางแผนฆ่าอาม่า
ป้าเขาจะฆ่าม่าทำไมล่ะ ที่พี่เล่าให้ฉันฟังยังไงคนที่ชื่อโฮก็ใหญ่ที่สุดในตระกูลอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ตกลงว่าอาม่าจะให้ตังค์อัวไหม
ไม่มีเว้ย มีแต่เงินประกันชีวิตไม่จะเอามา
ลุงเอกตั้งใจเผาลงสีเพื่อเอาเงินประกัน
ป้าอิ่มต้องร่วมด้วยแน่ๆ
นี่มันเจตนาฆ่ากันชัดๆ
ฉันว่าเล้งออกมาจากบ้านใหญ่เถอะถ้าพวกนั้นรู้ว่าเราวางแผนกันอะเล้งจะเป็นอันตรายเอา
ไม่ได้หรอกจ้ะ หงก็อยู่ในบ้านนั้น ผู้หญิงกับเด็กจะเอาอะไรไปสู้พวกนั้นได้
พี่เล้งจะกลับไปบ้านใหญ่เหรอ
พี่จะไปหาคนร่วมมือกับเรา เพื่อหลอกให้พวกตัวเฮียเข้าใจผิดว่าอาม่าตายแล้ว พวกนั้นจะได้ทำตามแผนที่เราวางไว้เราจะได้เอาผิดพวกนั้นได้
จะมีกันและกัน แม้ต้องเจอ ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ